ถ้าศัตรูที่เคยเผาเมืองของคุณจนเหลือแต่เถ้าถ่าน วันหนึ่งกลับนั่งอยู่หลังกำแพงที่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง คุณจะเลือกรอให้เขากลับมา หรือเดินเข้าไปหาเขาถึงใจกลางอำนาจของมันเอง แผ่นดินอยุธยา ไม่เคยเป็นแผ่นดินของผู้เลือกสงครามก่อน แต่เป็นแผ่นดินของผู้ที่ต้องยืนหยัดอยู่ท่ามกลางพายุแห่งการรุกร หานอ หลายทศวรรษที่ผ่านมา กองทัพพม่าคือเงามืดที่ทอดยาวมาถึงกำแพง รุง เผาเมืองกวาดต้อนผู้คนและทิ้งรอยแผลลึกไว้ในความทรงจำของแผ่นดิน สยาม แม้วันที่สมเด็จพระนเรศวรทรงประกาศอิสรภาพ เสียงดาบจากยุทธหัตถีจะเง นียบลง แต่สงครามไม่เคยจากไปไหน อยุธยาในห้วงเวลานั้น คือรัฐที่เพิ่งรอดพ้นจากการถูก กลืนกิน บ้านเมืองยังเต็มไปด้วยซากความพินาศ ผู้คนล้มตายกระจัดกระจาย ความกลัวฝังรากลึกอยู่ในหัวใจของแผ่นดิน นี่ไม่ใช่จักรวรรดิผู้พิชิต แต่ก็ไม่ใช่รัฐอ่อนแอที่รอวันล่มสลายอีกต่อไป คำถามสำคัญจึงเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงัน ในราชสำนัก และในจิตสำนึกของผู้คนทั้งแผ่นดิน ชัยชนะจากยุทธหัตถีทำให้สยามยืนหยัดได้ด้วยตนเองเป็นครั้งแรก แต่การยืนหยัดไม่ได้ลบอดีตที่ถูกย่ำยีให้หายไป พม่าถอยร่นออกไป หัวเมืองมอญฝ่ายใต้เริ่มหลุดจากอำนาจเดิม เส้นทางที่เคยนำกองทัพศัตรูลงมาทำลายอยุธยา ค่อยๆเปิดออกตรงหน้าสยาม และเมื่อเส้นทางนั้นปรากฏชัด คำถามที่เคยกระซิบ ก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ สยามควรหยุดอยู่แค่การป้องกันตัว หรือควรใช้โอกาสนี้ ตอบโต้จักรวรรดิที่เคยเหยียบย่ำแผ่นดินไทยอย่างไม่ปราณี การยกทัพไปตีหงสาวดี จึงไม่ใช่แค่การเคลื่อนพลของกองทหารนับแสน แต่คือการก้าวข้ามเส้นบางๆ ระหว่างการอยู่รอด กับการเป็นผู้กำหนดชะตา ประวัติศาสตร์ ก่อนที่กองทัพอยุธยา จะมองเห็นเงากำแพงหงสาวดี สมดุลของแผ่นดินได้เปลี่ยนไปแล้วอย่างเงียบงัน หัวเมืองมอญฝ่ายใต้ ตกมาอยู่ภายใต้อำนาจของอยุธยา นี่ไม่ใช่แค่การขยับเส้นเขตแดนบนแผนที่ แต่มันคือการเปลี่ยนบทบาทของสยาม จากรัฐที่ตั้งรับการรุกราน สู่รัฐที่มีศักยภาพจะเป็นฝ่ายเปิดศึกเสียเอง เมืองมาตมะ ซึ่งตั้งอยู่บนเส้นทางคมนาคมสำคัญทั้งบกและน้ำ กลายเป็นฐานที่มั่น เป็นคลังเสบียง และเป็นประตูที่เปิดตรงไปสู่หงสาวดี สิ่งที่เคยเป็นเส้นทางของศัตรู กำลังจะกลายเป็นเส้นทางของกอ งบทัพอยุธยา แม้โอกาสจะเปิดออกตรงหน้า แต่ความจริงของแผ่นดินอยุธยาในเวลานั้น ยังห่างไกลจากคำว่าพร้อมรบ บ้านเมืองเพิ่งผ่านการทำลายครั้งใหญ่ กำลังคนไม่เต็มอัตราเสบียงยังไม่มั่นคง หัวเมืองที่ได้มาใหม่ยังไม่สงบแน่นอน อยุธยาไม่ได้กวาดต้อนผู้คนจากพม่า เหมือนที่พม่าเคยทำกับสยามในอดีต ความได้เปรียบที่มี จึงเป็นความได้เปรียบที่เปราะบาง การทำสงครามยืดเยื้อ อาจหมายถึงหายนะ ไม่ใช่ชัยชนะ แต่ในขณะเดียวกัน การปล่อยโอกาสนี้ให้ผ่านไป อาจหมายถึงการกลับไปยืนรอศัตรูที่กำแพงเมือง อีกครั้งอย่างไม่มีวันจบสิ้น ไม่มีพงศาวดารเล่มใด บันทึกคำถามนี้ไว้ตรงๆ แต่คำถามนั้น สะท้อนอยู่ในทุกการตัดสินใจของราชสำนัก สยามควรหยุดสงครามไว้เพียงเท่านี้ หรือควรถูกผลักไปอีกขั้นหนึ่ง ตลอดทศวรรษหลังการประกาศอิสรภาพ อยุธยาทำสงครามเพื่ออยู่ รอด ไม่ใช่เพื่อเลือกทำสงคราม แต่บาดแผลจากการถูกเผา เมือง จากครอบครัวที่แตกสลาย จากผู้คนที่ถูกกวาดต้อน ยังคงเป็นแรงกดดันเงียบๆ ที่ก่อตัวอยู่ในแผ่นดิน เมื่อเส้นทางสู่หงสาว ดีเปิดออก ความเป็นไปได้ใหม่จึงถือกำเนิด พร้อมกับความเสี่ยงที่ไม่ เคยมีมาก่อน สำหรับสมเด็จพระนเรศ โอกาสเช่นนี้ไม่ใช่สิ่งที่จะปล่อยให้เลือนหา หยอพงศาวดารสะท้อนภาพของกษัตริย์ ผู้ไม่ปล่อยให้โอกาสทางสงคราม ผ่านไปโดยไร้การก่อน ทำ เมื่อศัตรูเริ่มอ่อนแรง เมื่อเส้นทางเปิดออก แม้ความพร้อมจะไม่สมบูรณ์ เวลากลับสำคัญยิ่งกว่าความสมบูรณ์ การยกทัพไปตีหงสาวดี จึงไม่ใช่เพียงการตอบโต้พม่า แต่คือการทดสอบขีดจำกัดของอย.ทุทยาเอง ว่าสามารถก้าวข้ามสถานะ จากรัฐผู้รอดชีวิต ไปสู่รัฐผู้กำหนดเกมไอ ด้อหรือไม่ การตัดสินใจเกิดขึ้น ในห้วงเวลาที่อยุธยายังไม่เข้มแข็งเต็มที่ แต่ก็ไม่อ่อนแอพอจะถอยกล ฮับนี่คือการยกทัพที่ไม่รอให้ศัตรูตั้งตัว ไม่รอให้การเมืองภายในพม่าคลี่คลาย และไม่รอให้กำลังพลของอยุธยาสมบูรณ์กว่า หานี้พงศาวดารเรียกศึกครั้งนี้ว่า การยกจู่ณโจมวันอาทิตย์ขึ้น3ค่ำเดือนอ้าย พุทธศักราช 1138 สมเด็จพระนเรศวรเสด็จยกกองทัพหลวงออกจากพระนคร ด้วยกำลังพลกว่า 12,000 คนอยุธยาเคลื่อนทัพในฐานะผู้รุกเป็นครั้งแรกหลังการกู้เอกราช เป้าหมายของกองทัพไม่ใช่หัวเมืองชายแดน แต่คือเมืองหลวงของพม่า หงสาวดี เมืองที่เคยเป็นต้นทางของกองทัพที่ย่ำยีแผ่นดินสยาม มานานหลายสิบปี กองทัพอยุธยา เดินทัพถึงเมืองมะตะมะ ซึ่งกลายเป็นฐานทัพสำคัญของศึกครั้งนี้ นี่นั่น กองทัพมอญถูกระดมเข้ามาสมทบ ก่อนที่กำลังทั้งหมดจะเคลื่อนขึ้นเหนือ เส้นทางที่เคยเป็นของพม่า บัดนี้ถูกใช้โดยกองทัพอยุธยาเอง และนั่นคือสัญญาณชัดเจน ว่าอำนาจของสองแผ่นดินกำลังสลับตำแหน่งกัน เมื่อกองทัพหลวงของอยุธยา มองเห็นเงากำแพงหงสาวดีเป็นครั้งแรก นั่นไม่ใช่เพียงภาพของเมืองหลวงพม่า แต่มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจที่เคยไม่มีใครกล้าท้าทาย อยุธยาไม่ได้เลือกการปะทะแบบฉับพลัน ไม่ได้บุกเข้าชนกำแพงด้วยความฮึกเหิม แต่เลือกใช้วิธีที่สะท้อนความระมัดระวัง การล้อมเมือง กองทัพอยุธยาปิดเส้นทางเข้าออก ตัดเสบียง และกดดันเมืองหลวงของพม่า อย่างเงียบงัน การล้อมหงสาวดี ยืดเยื้อยาวนานถึง3 เดือน นี่ไม่ใช่การวัดกำลังเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการวัดความอดทนของทั้งสองฝ่าย ระหว่างการล้อมเมือง สมเด็จพระนเรศวรทรงให้เข้าปล้นเมือง หนึ่งครั้ง วันจันทร์แรม13 ค่ำเดือน 4 เสียงกลองศึกดังขึ้น บันไดพาดกำแพง ทหารอยุธยากระโจนเข้าสู่แนวป้องกัน แต่หงสาวดียังไม่ใช่เมืองที่พร้อมจะล้มลงง่ายๆ กำแพงยังยืนหยัด การป้องกันยังแข็งแกร่ง การโจมตีครั้งนั้นไม่ประสบความสำเร็จ กองทัพอยุธยาถอยกลับสู่แนวล้อม พร้อมความจริงที่เริ่มชัดขึ้น การตีหงสาวดี ไม่ใช่ศึกที่ตัดสินได้ในครั้งเดียว ขณะที่การล้อมเมืองดำเนินต่อไป สถานการณ์กลับเริ่มเปลี่ยนอย่างเงียบงัน ข่าวการเคลื่อนทัพเริ่มหลั่งไหลเข้าสู่ค่ายอยุธยา พระเจ้าแปร พระเจ้าอังวะ และพระเจ้าตองอู่กำลังยกทัพจากสามทิศ มุ่งหน้าสู่หงสาวดี ความได้เปรียบด้านเวลา ที่อยุธยาเคยมี เริ่มหายไปทีละน้อย ศึกที่เริ่มต้นจากการเป็นฝ่ายรุกกำลังกลายเป็นความเสี่ยง ที่จะถูกโอบล้อม สมเด็จพระนเรศวรทรงประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบ กำลังพม่าที่กำลังระดมเข้ามา มีจำนวนมากกว่า และมีโอกาสสูง ที่กองทัพหลวงจะตกอยู่ในวงล้อม หากฝืนรบต่อ อยุธยาอาจสูญเสีย กำลังหลักของแผ่นดิน ในศึกเดียว และนั่นคือความเสี่ยง ที่แผ่นดินสยาม ไม่อาจรับได้ การตัดสินใจครั้งสำคัญ จึงเกิดขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่การเดินหน้า แต่เป็นการถอย เพื่อรักษากำลังของชาติ วันสงกรานต์เดือน 5 พุทธศักราช 2139 สมเด็จพระนเรศวรมีรับสั่งให้เลิกทัพ การถอนกำลังครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นท่ามกลางความแตกตื่น แต่เป็นการถอยอย่างมีแบบแผน อยุธยากวาดต้อนครอบครัวผู้คน จากหัวเมืองในมณฑลหงสาวดี มาเป็นเชลยจำนวนมาก ก่อนจะเคลื่อนกองทัพกลับ โดยที่กองทัพพม่ามิได้ยกติดตามมารบกวน ศึกหงสาวดีครั้งแรก จบลงโดยไม่มีชัยชนะ บนกำแพงเมือง แต่ได้ทิ้งร่องรอย ที่ลึกกว่านั้นไว้ในประวัติศาสตร์ แม้จะไม่สามารถตีเมืองแตกได้ แต่การยกทัพครั้งนี้ได้พิสูจน์ความจริงข้อหนึ่ง สยามสามารถยกกองทัพไปถึงหัวใจของศัตรูได้จริง และสามารถถอนกลับโดยไม่ถูกไล่ล่า หงสาวดี ซึ่งเคยถูกเชื่อว่าเป็นป้อมปราการ ที่ไม่มีใครแตะต้องได้ เริ่มมีรอยร้าว ในความเชื่อมั่น ศึกครั้งนี้อาจยังไม่ให้คำตอบสุดท้าย แต่ได้เปิดประตู สู่สงครามที่ใหญ่กว่า และรุนแรงกว่า ที่กำลังรออยู่เบื้องหน้า การเลิกทัพจากหงสาวดี ในพุทธศักราช 2139 ไม่ใช่ภาพของความพ่ายแพ้ หากเป็นภาพของการประเมินสถานการณ์ อย่างเยือกเย็น สมเด็จพระนเรศวรทรงตระหนักดี ว่าการฝืนรบท่ามกลางกำลังศัตรู จากสามเมืองใหญ่ อาจนำกองทัพหลวง เข้าสู่วงล้อมที่ไม่มีทางรอด การถอนทัพครั้งนี้จึงถูกจัดการอย่างมีแบบแผน กองทัพอยุธยากลับคืน โดยยังรักษากำลังหลักไว้ได้ครบถ้วน และสิ่งที่ติดมือกลับมา ไม่ใช่เพียงเชลยศึก แต่คือความเปลี่ยนแปลง ที่กำลังก่อตัวในแผ่นดินพม่า แม้กำแพงหงสาวดีจะยังตั้งอยู่ แต่ความเชื่อมั่นของราชสำนักพม่ากลับเริ่มสั่นคลอน การที่กองทัพอยุธยาสามารถยกมาถึงเมืองหลวง แล้วถอนกลับไปได้ โดยไม่ถูกไล่ล่า คือสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อำนาจที่เคยค้ำจุนจักรวรดิไม่ได้อยู่ที่กำแพงเมือง แต่อยู่ที่ความกลัว และเมื่อความกลัวเริ่มจางหาย อำนาจก็เริ่มแตกร้าว หลังศึกครั้งแรก พม่าไม่ได้เผชิญภัย จากกองทัพอยุธยาโดยตรง แต่กำลังต่อสู้กับศัตรูที่มองไม่เห็น ความระแวง ความไม่ไว้วางใจ และความทะเยอทะยาน ของหัวเมืองต่างๆ พระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรง ต้องเผชิญแรงกดดัน ทั้งจากภายนอกและภายใน การระดมทัพจากหลายเมือง เพื่อรับมืออยุธยา กลับเปิดเผยความจริงข้อหนึ่ง หงสาวดี ไม่อาจยืนหยัดด้วยกำลังของตนเอง ได้อีกต่อไป เมื่อศึกผ่านพ้นไป หัวเมืองที่ถูกเรียกระดม เริ่มตั้งคำถามกับศูนย์กลางอำนาจ เมืองตองอู่ เมืองยะไข่ และหัวเมืองสำคัญอื่นๆ เริ่มเอาใจออกห่าง บางเมืองตั้งแข็ง บางเมืองเลือกใช้การทูตสองหน้า ความจงรักภักดี ไม่ใช่สิ่งที่มั่นคงอีกต่อไป มันถูกแทนที่ด้วยการคำนวณ เพื่อความอยู่รอด การยกทัพของอยุธยาได้สร้างแบบอย่างที่ไม่อาจลบเลือน หัวเมืองรอบนอกของพม่า เริ่มตระหนักว่า หงสาวดีสามารถถูกท้าทายได้ และอยุธยามีกำลังพอจะทำเช่นนั้นจริง ความกลัวที่เคยผูกมัดจักรวรรดิเริ่มถูกแทนที่ด้วยความลังเล ไม่เพียงแต่พม่าเท่านั้นที่ต้องประเมินสถานการณ์ใหม่ ล้านนา ล้านช้าง และรัฐโดยรอบ ต่างเริ่มคำนวณทางการเมือง การสวามิภักดิ์ไม่ใช่เรื่องของความภักดีอีกต่อไป แต่คือการเลือกข้าง ในห้วงเวลาที่อำนาจเก่ากำลังเสื่อมถอย และอำนาจใหม่กำลังปรากฏขึ้นอย่างเงียบงัน ศึกหงสาวดีครั้งแรก ดูเหมือนไม่มีผู้ชนะ แต่ในความเป็นจริง มันได้กำหนดทิศทางของสงคราม ไปแล้วอย่างเงียบงัน ศัตรูเริ่มพ่ายแพ้จากข้างใน และเมื่ออำนาจเริ่มแตกจากภายใน ศึกครั้งต่อไป ย่อมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หลังการถอนทัพจากหงสาวดี แผ่นดินดูเหมือนจะกลับคืนสู่ความสงบ แต่ความสงบนั้นเป็นเพียงผิวน้ำ ใต้ผิวน้ำ ความปั่นป่วนกำลังกัดกินจักรวรรดิพาอย่างเงียบงัน หงสาวดี ซึ่งเคยเป็นศูนย์กลางอำนาจ เริ่มไร้แรงยึดเหนี่ยวหัวเมือง คำสั่งจากเมืองหลวง ไม่ได้รับการเชื่อฟังเหมือนเดิม และความหวาดระแวง เริ่มแทนที่ความศรัทธา ตลอด3 ปีหลังศึกครั้งแรก อยุธยาไม่ได้รีบร้อนยกทัพ สมเด็จพระนเรศวรทรงเฝ้ามองศัตรูอย่างเงียบงัน พม่าที่ภายนอกยังดูเป็นจักรวรรดิกลับกำลังแตกร้าวจากภายใน หัวเมืองใหญ่ เริ่มแข็งเมือง ความภักดีต่อหงสาวดีลดลง และศูนย์กลางอำนาจไม่อาจควบคุมทุกทิศทางได้ดังเดิม ศึกครั้งใหม่จะไม่ใช่การยกจู่โจมเช่นเดิม แต่เป็นสงครามที่ถูกเตรียมการเป็นขั้นเป็นตอน สมเด็จพระนเรศวรโปรดให้วางฐานเสบียงล่วงหน้า เจ้าพระยาจักรีถูกส่งไปคุมกำลังตามหัวเมืองมอญ เกณฑ์ผู้คนทำนา เพื่อสะสมอาหาร นี่คือสัญญาณชัดเจน ว่าสงครามครั้งต่อไป ถูกวางให้เป็นศึกยืดเยื้อ ขณะเดียวกัน การเมืองในพม่ากลับเคลื่อนไหวเร็วกว่านั้น เมืองตองอู่ และเมืองยะไข่ส่งทูตมาอ่อนน้อมต่ออยุธยา รับว่าจะช่วยยกทัพ เมื่อถึงคราวตีหงสาวดี แต่การอ่อนน้อมนี้ไม่ใช่ความจงรักภักดี หากเป็นการคำนวณผลประโยชน์ เมืองยะไข่มองเห็นโอกาสครอบครองหัวเมืองชายทะเล ส่วนพระเจ้าตองอู่มองไกลกว่านั้น เขามองเห็นบัลลังก์หงสาวดี เบื้องหลังการทูตสองหน้า พระมหาเถรเสียมเพรียม เริ่มเข้ามามีบทบาท พระองค์ยุยงพระเจ้าตองอู่ ไม่ให้อ่อนน้อมต่ออยุธยา และเสนออุบาย ให้ชิงหงสาวดีเสียเอง แผนการซ้อนแผน จึงเริ่มต้นขึ้น โดยที่อยุธยาไม่อาจมองเห็นทุกการเคลื่อนไหวได้ในทันที ปลายปีพุทธศักราช 2142 สมเด็จพระนเรศวรเสด็จยกกองทัพหลวงอีกครั้ง แต่ศึกครั้งนี้ยังไม่ทันถึงหงสาวดี อุปสรรคแรกก็ปรากฏขึ้น การกบฏของพวกมอญตามแนวชายแดน ซึ่งถูกยุยงให้แข็งขืน การปราบปรามกินเวลายาวนานถึง3 เดือน ศึกครั้งที่สองจึงเริ่มต้นด้วยความล่าช้า ในขณะที่กองทัพอยุธยายังติดอยู่กับการปราบกบฏ แผนของฝ่ายพม่าก็เริ่มเดินหน้า กองทัพเมืองตองอู่ และกองทัพเมืองยะไข่ ยกเข้าประชิดหงสาวดี ก่อนกองทัพอยุธยาจะมาถึง แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดกำลังรออยู่ภายในกำแพงเมือง พระเจ้าหงสาวดี นันทบุเรง กลับไม่ยอมเปิดประตูเมือง ให้กองทัพตองอู่เข้า ความหวาดระแวง ได้เข้าครอบงำราชสำนัก กองทัพพันธมิตรจึงทำได้เพียงตั้งล้อมเมือง ท่ามกลางความขาดแคลนเสบียง และความกลัวที่ค่อยๆกัดกินเมืองหลวง สงครามครั้งที่สองจึงเริ่มต้นขึ้น ท่ามกลางความไม่พร้อมของทุกฝ่าย อยุธยาที่วางแผนยาว พม่าที่แตกแยก และพันธมิตรที่พร้อมจะหักหลังกันได้ทุกเมื่อ ศึกครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการปะทะของกองทัพ แต่คือการเผชิญหน้าของอุบายการเมือง และความทะเยอทะยาน ซึ่งจะนำไปสู่การล่มสลายของหงสาวดี ในรูปแบบที่ไม่มีผู้ใดคาดคิดมาก่อน หงสาวดี เมืองหลวงที่เคยเป็นศูนย์กลางจักรวรรดิ บัดนี้กลับถูกทิ้งให้อยู่ลำพัง กองทัพตองอู่ที่เคยถูกเรียกมาเป็นพันธมิตร ตั้งล้อมเมืองอยู่ภายนอก แต่ไม่อาจเข้าไปช่วย เพราะประตูเมืองไม่เคยเปิดรับ ความไม่ไว้วางใจ ได้ตัดขาดเส้นทางรอดของหงสาวดีด้วยมือของตนเอง การล้อมเมืองไม่จำเป็นต้องใช้ดาบเสมอไป เมื่อเสบียงเริ่มขาดแคลน เมื่อข้าวปลาเริ่มหมด ศัตรูที่แท้จริง คือความอดอยาก ผู้คนภายในเมือง เริ่มล้มตาย ราคาข้าวพุ่งสูง ความหวาดกลัวแผ่กระจาย หงสาวดีกำลังถูกทำลาย จากภายในทีละวัน ในยามวิกฤต ราชสำนักควรเป็นศูนย์รวมใจ แต่ในหงสาวดี มันกลับกลายเป็นสนามของความหวาดระแวง ขุนนางแบ่งฝ่าย กล่าวโทษกันไปมา บางคนเสนอให้เปิดประตู บางคนเสนอให้สู้จนตาย แต่ไม่มีเสียงใด ดังพอจะรวมแผ่นดินได้อีก พระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรง ยังประทับอยู่บนบัลลังก์แต่บัลลังก์นั้นไม่อาจค้ำจุนอำนาจได้อีกต่อไป พระองค์ถูกตัดขาดจากหัวเมือง จากกองทัพ และจากประชาชน คำสั่งไม่มีใครเชื่อฟัง และเมื่อกษัตริย์ไม่อาจปกป้องแผ่นดิน แผ่นดินก็เริ่มไม่ปกป้องกษัตริย์ ในที่สุด ประตูเมืองก็ไม่ได้ถูกเปิดด้วยกองทัพ แต่ถูกเปิดด้วยความสิ้นหวัง ขุนนางบางส่วนลอบเจรจากับฝ่ายนอกกำแพง ไม่ใช่เพื่อชัยชนะ แต่เพื่อเอาชีวิตรอด หงสาวดีจึงถูกทรยศโดยคนของตนเอง เมื่อประตูเปิด ไม่มีการรบใหญ่ ไม่มีเสียงดาบกึกก้อง ไม่มีการต้านทาน จักรวรรดิที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่ง ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ล่มสลาย อย่างเงียบงัน หงสาวดี ไม่ได้แพ้ในสนามรบ แต่แพ้ในใจของตนเอง เมื่อกองทัพอยุธยา มาถึงหงสาวดี สิ่งที่เห็นไม่ใช่สนามรบ แต่คือซากของจักรวรรดิที่แตกสลายไปแล้ว อยุธยาไม่ได้เป็นผู้ทำลายเมืองนี้ แต่เป็นพยานของการล่มสลาย ไม่มีเสียงฉลอง ไม่มีการประกาศชัยชนะ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ชัยชนะจากดาบ แต่คือบทเรียนของอำนาจ อำนาจที่ไม่อาจยืนอยู่ได้ หากไร้ความเชื่อมั่น จากผู้คนของตนเอง การล่มสลายของหงสาวดี ไม่ได้จบเพียงศึกหนึ่ง แต่มันเปลี่ยนดุลอำนาจของทั้งภูมิภาค อยุธยาก้าวขึ้นมาเป็นอำนาจสำคัญ ไม่ใช่เพราะการทำลาย แต่เพราะการยืนหยัดในวันที่ศัตรูล่มสลายด้วยตนเอง สงครามครั้งนี้ สอนโลกว่าจักรวรรดิไม่ได้ล่มเพราะศัตรูแข็งแกร่งกว่าเสมอไป แต่มักล่ม เพราะไม่อาจรวมใจคนของตนเอง และในประวัติศาสตร์ ผู้ที่รอดชีวิต ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้โหดเหี้ยมที่สุด แต่คือผู้ที่เข้าใจ เวลา และมนุษย์ได้ดีที่สุด